ฝันว่าขึ้นไปเต้นระบำ ฝันว่าขึ้นไปเต้นบนเวที ฝันว่าขึ้นไปเต้นบนเวทีเป็นฝันดีค่ะ ท่านจะสามารถทำงานเก็บเงินได้เยอะ ได้ไพ่ดีหมดเลยค่ะ มีคนยอมรับในความสามารถของคน มีคนให้การยอมรับในความสามารถของคุณ คุณจะมีชื่อเสียง มีคนยอมรับว่าคุณเนี่ยเป็นระดับ professional assistant มีคนยอมรับว่าเนี่ยคุณน่ะเป็นระดับอาจารย์ แล้วคุณเนี่ยทำงานเก่งมาก มีคนยอมรับว่าคุณเนี่ยเป็นระดับปรมาจารย์ คุณทำงานเก่งมาก คุณจะสามารถทำงานหาเงินได้เยอะ เลขนำโชค 8 1 3 8 1 3 มีคนยอมรับในความสามารถ คุณจะทำงานเก็บเงินได้เยอะ คุณจะสามารถหาเงินได้เยอะ หลังจากนี้จะมีคนมาจ้างงานคุณเยอะแยะเลย หลังจากนี้จะมีคนมาจ้างงานคุณเยอะแยะเลย เลขนำโชค 8 1 3 8 1 3 8 8 1 3 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ